กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมเกษม อุประ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ขอกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม เนื่องจากได้รับการร้องทุกข์จากราษฎร ในเขตเทศบาลตำบลคำตะกร้าอำเภอคำตะกร้าเรื่อง ความไม่ปลอดภัย อันตรายและความไม่สะดวกในการสัญจร บริเวณสี่แยก อำเภอคำตะกร้าไปหนองบัวสิม เนื่องจาก บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางทางหลวงบึงกาฬ สำนักทางหลวงที่สามสกลนคร บริเวณดังกล่าว เดิมเป็นสี่แยก ต่อมาทางแขวงการทางได้เอาแท่งแบรีเออร์มาปิดสี่แยก ทำให้รถที่จะมานะครับที่มาจากอุดรจากพังโคนจะเลี้ยวเข้า หนองบัวสิมก็ต้องไปยูเทิร์นกลับมาและในขณะเดียวกัน รถที่มาจากบึงกาฬ จะ เลี้ยวเข้าในชุมชนคำตะกร้าก็ต้องวิ่งเลยสี่แยกไปยูเทิร์นกลับมา และในขณะเดียวกัน รถที่มา จากหนองบัวสิมซึ่งถือว่าเป็นแหล่งนะครับ ผลิตผ้าห่มที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน พอจะมาถึงทางแยกตรงนี้ก็เลี้ยวก็ไม่พ้นไม่สะดวกนะครับ ทำให้ถนนบริเวณดังกล่าว มันบวมและแตกนะครับทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวกและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จึงอยากจะขอฝาก ท่านรัฐมนตรี ได้สั่งการไปยังแขวงการทางบึงกาฬได้ลงมาดู และแก้ไขปัญหายกแท่งแบรีเออร์ออกและเปิดเป็นใช้สี่แยกใช้ไฟจราจรเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน นะครับขอกราบขอบคุณครับ